สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถสวยคัดเกรดค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูรถ TOYOTA VIOS 1.5E ปี 2012 คันนี้สีเทาดำนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันค่ะที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ป้ายทะเบียนชัยนาทแต่ว่าป้ายทะเบียนคันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครของเพชรยนต์ก่อนนะคะ คันนี้สีเทาดำค่ะ ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ 188,000 กิโลเมตรกว่าๆนะคะ คันนี้ ราคาอยู่ที่ 269,000 บาท เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันค่ะ ด้านหน้าค่ะ กระจังหน้าเดิมๆนะคะ จากโรงงานเป็นกระจังหน้าโครเมียม ตา สัญลักษณ์นะคะ โลโก้ชัดเจนนะคะ ด้านล่างค่ะเป็นช่องระบายอากาศนะคะ ก็จะเป็นทรงด้านนี้เลย ทรงแบบนี้นะส่วนกรอบไฟหน้าค่ะ กรอบไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจน คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่า พี่ๆสามารถไปต่อเติมนะคะ ไฟตัดหมอกได้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ คันนี้สเกิร์ตรอบคัน คันนี้นะคะมีสเกิร์ตรอบคัน มาดูในส่วนถัดไปกันบ้างนะคะ ส่วนถัดไปค่ะ มาดูในส่วนของ แม็กแล้วก็ยางกันบ้าง คันนี้เป็นแม็กแต่งมานะคะ เป็นแม็กแต่งมา ซีรีส์ยางคันนี้185 60 แม็กขอบ 15 นิ้ว คันนี้ยางปี ถูกแล้ว ยางปี 2021 ให้ดูภายในซุ้มล้อนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีชนหนักนะคะคันนี้ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรง ข้างแก้ม กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถ คันนี้นะคะที่จับสีดำนะคะ ตรงนี้เป็นโครเมียม กระจก ยังมีตาสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ ฝั่งนี้ก็ยังเป็นตาสัญลักษณ์โตโยต้า ปุ่มกระจกนะคะ เป็นปุ่มกระจกอัตโนมัติ กระจกข้างก็เป็นกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติเช่นเดียวกัน มี USB ตรงนี้นะคะ มาดูในส่วนของ รอยต่อของประตู ฝั่งคนขับ สภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ ฝั่งนี้ เป็นในส่วนของคอนโซลด้านหน้า กระจกนะคะ มีตัวตัดแสง ไฟค่ะ ไฟเปิดปิดทั้งสองฝั่ง คอนโซลด้านหน้า อันนี้ก็คือที่จัด ใส่เอกสาร เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถ ด้านในนะคะ นี่ ปุ่มวิทยุ
No, no, no,
วิทยุเสียงดัง ใช้ได้เลย
ไหมวันนี้
อันนี้ก็คือปุ่มหมุนแอร์ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ ระยะทางการใช้งานเนี่ยค่ะ 188,000 กิโลกว่า ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 269,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 4,000 ปลายๆ 5,000 ต้นๆ ปี 2012 นะคะคันนี้ อันนี้คือภายใน อันนี้ก็คือเป็น power outlet ด้านหลังนี้ก็ถือว่ากว้างนะคะ Vios คันนี้ 1.5e นะคะ เครื่อง 1,500 ภายในด้านหลังนะคะก็ถือว่ากว้างนะคะ เป็นเบาะผ้า มี ยางรองนะคะ ฝั่งนู้นก็มี เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านท้าย กรอบไฟท้ายสวยๆใสๆเลย ตาสัญลักษณ์ Vios ตาป้ายแบรนด์โลโก้ก็ยังอยู่ครบชัดเจนตัว E มีเซ็นเซอร์ 2 จุด ป้ายทะเบียนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นกรุงเทพนะคะ ไฟทับทิม สปอยเลอร์ด้านท้าย เดี๋ยวดูด้าน นี่ ด้านหลังก็เก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ เก็บได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวไปดู ตรงนี้บ้าง มียางอะไหล่ให้พร้อมนะคะ กับอุปกรณ์เครื่องมือ ไฟเบรกดวงที่3ร่องรอยต่อนะคะ ฝาท้าย อันนี้ก็คือ เห็นไหมคะ น็อตยังไม่ขยับ น็อตเดิมๆ ยังอยู่สภาพเดิมๆเลย คันนี้นะคะ ฝาเติมน้ำมันอยู่ด้านซ้ายของคนขับรองรับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 91E20 มี ระบบไล่ฝ้าด้านหลัง กระจก โตโยต้า ยังมีตาสัญลักษณ์โตโยต้า ด้านหน้าค่ะ ก็เป็นโตโยต้ากระจกเดิมๆรอบคันนะคะคันนี้กระจกเดิมๆรอบคันเลยเป็นภายในนะคะเป็นเบาะผ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ABS นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ดูตรงนี้ก็มีรอยปั๊ม อันนี้คือฝากระโปรงนี้คือน็อต ไม่ได้หมุนเดิมๆเลยนะคะไม่มีรอยแกะไข ร่องรอยเมคอาร์ตต่างๆ เครื่อง VVTi เครื่องเดิมๆสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักถึงห้องเครื่อง เนี่ยค่ะรอย ดูห้องเครื่องได้เลยนะคะสวยๆใสๆเดิมๆเครื่องไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนมาใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมคะเนี่ย รอยปั๊มนะคะไม่มีชนหนัก น็อตก็ไม่ได้ขยับไม่ได้เปลี่ยนฝากระโปรง แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังอยู่ในสภาพดี ร่องรอยเมคอาร์ตต่างๆอยู่ครบ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะคันนี้ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Toyota Vios ปี 2012 เกียร์ออโต้ 1.5e ราคาคันนี้อยู่ที่ 269,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 ปลายๆ 5,000 ต้นๆนะคะ ไม่เกิน 5,500 นะคะคันนี้ สวยค่ะ สภาพดีมากๆทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ อยากเข้ามาดูสามารถเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะคันนี้ หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่ 0954864565 ติดต่อน้ำหนึ่งได้ปรึกษาฟรีค่ะ ใครสนใจนะคะ จัดได้ทุกอาชีพเลย สวยมากๆนะคะคันนี้สีเทาดำนะคะ สเกิร์ตรอบคัน แม็กแต่งมาด้วยนะคะคันนี้ เอาละค่ะนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ